สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จอมก็มาที่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ วันนี้มาที่ร้านฟู่ฟู่มายด์นะคะ ก็เป็นชาบูไต้หวันค่ะ โดยร้านนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่สาขาปั้มเชลล์บางใหญ่ค่ะ ถนนกาญจนาภิเษกโดยเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่ที่ราคา 368 บาทค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ การจัดโต๊ะของเขาก็มีลักษณะเป็นแบบมาเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มาคนเดียวนะคะ หรือชอบนั่งคนเดียวเนี่ย ทางร้านก็มีที่นั่งแบบโซนบาร์เดี่ยวให้บริการสำหรับลูกค้าด้วยค่ะ น้ำซุปของที่ร้านนะคะ ก็จะมีซุปหม่าล่าค่ะ ซุปไต้หวันนะคะ ซุปต้มยำ แล้วก็ซุปเผ็ดหอม แล้วก็ซุปยาจีนค่ะ โดย 1 หม้อได้ 2 ซุปนะคะ
อันนี้เป็นเมนูนะคะ 1 หม้อได้ 2 ซุปเนาะ แล้วก็บุฟเฟ่ต์อยู่ในราคา 368 บาท ยังไม่รวมน้ำนะคะ นั่งได้ 1 ชั่วโมง 45 นาที ก็จะมีชุดหมูคุโรบุตะรวม มีเนื้อรวม แล้วก็ถ้าจะสั่งแยกก็มีเมนูหลากหลายเลยนะคะ ไล่ตามนี้เลย ในส่วนของซีฟู้ดนะคะ ก็มีทั้งกุ้ง ปลาหมึก แมงกะพรุน หอยเชลล์ หอยแมงภู่ชิลี หอยหวาน ปลาหมึกกรอบเจ้าสมุทร แล้วก็ลูกชิ้นก็มีหลากหลายเลยนะคะ มีเกี๊ยวหมูด้วยนะ หมูห่อสาหร่าย ลูกชิ้นคริสตัลไข่ปลาเต้าหู้ ปลา ใส่ชีส ลูกชิ้นทูโทน ลูกชิ้นคริสตัลไข่เค็ม ลูกชิ้นปลาม้วนไข่เค็ม ปูอัดเต้าหู้ซีฟู้ดสามเหลี่ยมซาลาเปาปลาหมึก
สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเมนูหน้าที่2นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของผักนะคะ รายการผักต่างๆ แล้วก็เส้น แล้วก็ยำนะคะ รวมไปถึง พวกข้าว แล้วก็ขนมหวานนะคะ สำหรับเครื่องดื่มจะยังไม่รวมอยู่ในแพ็กเกจนะคะ เราก็ต้องจ่ายเพิ่มแก้วละ 29 บาท หรือ refill ที่ 49 บาทค่ะ
วิธีการสั่งอาหารนะคะ มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เอาตัวใบสั่งอาหารที่เป็น QR code มาให้แบบนี้นะคะ เราก็สแกนเข้าไปเลย พอสแกนเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นเมนูให้เราสั่งได้อะค่ะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ นี่เมนูเขาก็จะไล่เข้ามาค่ะ เริ่มจากเนื้อสัตว์ก่อน ก็จะมีส่วนที่เป็นเนื้อวัว แล้วก็มาเป็นรายการหมูต่างๆนะคะ อยากได้อะไรเราก็ติ๊กเข้าไปเลย กดคลิกเพิ่มอาหารเข้าไป เขาก็จะบอกมาว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง แล้วก็คลิกส่งค่ะ เขามาเสิร์ฟซุปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นหม่าล่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นซุปไต้หวัน ก็จะเป็นซุปที่ขึ้นชื่อของเขาเลย ส่วนอันนี้เป็นตัวใหม่ ตัวนี้เป็น ซุปสาหร่ายนะคะ
โดยหม้อนี้ก็จะแยกเป็นส่วนตัวของแต่ละท่านเลยนะคะ
อันนี้เราแยกหม้อมาแล้วนะคะ ก็ตักในหม้อได้เลย อันนี้เป็นน้ำซุปหม่าล่า หอมมากเลยตั้งแต่ยังไม่ได้รับประทาน หอมเครื่องยาจีนชัดเจน แซ่บมาก มีความแบบ ชุ่มฉ่ำอยู่ในคอ อันนี้เป็นซุปไต้หวันนะคะสำหรับใครที่อาจจะแบบ ทานซุปหม่าล่าแบบเป็นแบบเผ็ดร้อนแล้วเนี่ย มาอาจจะอยากเบรกด้วยซุปอ่อนๆ อันนี้ซุปไต้หวันของเขาก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ซุปตัวนี้ก็เป็นซุปที่เขาแนะนำเหมือนกัน ก็เป็นรสอ่อนๆ แต่มีความหวานของน้ำซุปอะค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นซุปสาหร่าย ก็จะเป็นลักษณะสีขุ่นๆคล้ายเมื่อสักครู่เหมือนกัน แต่เขาจะมีใส่สาหร่ายมาด้วย
บนโต๊ะเขาก็จะมี เครื่องเคียงวางไว้ให้นะคะ ก็สามารถใช้ปรุงกับตัวซอสได้นะคะ ก็จะมีพริกหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีตัวน้ำจิ้มสุกี้นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มพอนสึสีดำๆอันนี้นะคะ อยู่บนโต๊ะวางไว้ให้เลย
ก็แบบแรกเราจะทานแบบ ใส่ตัวพริกกระเทียมใส่หอมซอยลงไปตามที่เขามีวางไว้ให้ที่โต๊ะนะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเราจะเป็นแบบใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ ใส่ไข่ลงไปไข่ของที่ร้านเนี่ยก็เป็นไข่เกรดที่สามารถเป็นทานดิบได้นะคะ
น้ำจิ้มสีดำคือมันมีรสเค็มแล้วก็แบบ ปลายๆมีรสแบบ เปรี้ยวขึ้นมาแบบนิดๆนะคะ แต่ไม่ได้เปรี้ยวจัดอะไร น้ำจิ้มสุกี้นะคะ ตัวน้ำจิ้มสุกี้เขาจะชูรสเป็นรสหวานขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็มีส่วนของแบบงาขาวผสมอยู่ในนี้ด้วย ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ
อันนี้เป็นหมูสันคอแล้วก็หมูสันนอกนะคะ ชิ้นเขาหั่นมาใหญ่เลยนะคะ
อันนี้เป็นหมูคุโรบุตะรวม หั่นมาแบบ ชิ้นใหญ่สีสวยมาก สไลด์มาแบบดีงามมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นเมนูเนื้อรวมนะคะ เนื้อรวมนี่เขาหั่นมาชิ้นแบบใหญ่เลยนะคะ แล้วก็สไลด์มากำลังดีสีของเนื้อสวยมาก มีส่วนที่เป็นสีแดง แล้วก็ส่วนที่เป็นแบบไขมันแทรกเล็กน้อย เนื้อวัวค่ะ
ใส่ลงไปเลย อันนี้จะใส่เป็นซุปหม่าล่า เนื้อวัวดีมาก คือ ชิ้นน่ะเขาไม่ได้มาเป็นเศษเนื้อเลยอ่ะ คือชิ้นเขามาเป็นเนื้อแบบใหญ่เลยอะค่ะ แล้วก็การสไลด์ของเขาไม่ได้บางจนเกินไปที่แบบพอเราเข้าปากแล้วหายอะ เขามีปริมาณเนื้อที่แบบ texture ที่พอให้เราเคี้ยวได้ แล้วก็ เคี้ยวแล้วเนี่ยคือเนื้อนุ่มนะคะ เคี้ยวออกจากกันได้ง่ายเลย เดี๋ยวเราลองตัวที่เป็นหมูเข้ามาแบบสวยๆอะ สวยมากอะค่ะ จอมจะชิมกับตัวที่เป็น ซุปสาหร่าย หมูต้อง ระยะหนึ่งสุกแล้วค่ะ ขาวแล้ว หมูนะคะ
คือยกมาใกล้จมูกนี่คือมีกลิ่นหอมเลย คือหอมน้ำซุปด้วยแล้วก็หอมหมูด้วย หมูดีมาก คือหมูมีความหวานในตัว มีความนุ่ม แล้วก็ เขาหั่นขนาดมาชิ้นที่พอให้เราแบบ มีระยะเวลาของการเคี้ยวได้อะค่ะ มันก็จะสนุกในการเคี้ยว ส่วนอันนี้เป็นในส่วนของซีฟู้ด อันนี้เราลงซีฟู้ดแล้วนะคะ มีทั้งหอยเชลล์ มีกุ้ง กุ้งเขาก็คลาสไซส์นะคะ หอยแมลงภู่ชิลีนะคะ แล้วก็มีหอยหวานด้วย แล้วก็มีปลาหมึก ชิมตัวเจ้าสมุทรก่อน เขาจะเสิร์ฟมาในกระบอกไม้ไผ่ ตัวนี้เป็นซีฟู้ด mix นะคะ feeling ของการทานเข้าไปอ่ะ มันมีความคล้ายเคี้ยวลูกชิ้นทะเลอ่ะ แต่ไม่หนึบเท่า ตัวถัดมาเราทานเป็นตัวที่เป็นกุ้ง กุ้งเข้ามาไซส์แบบกลางๆ ตัวกุ้งมีความสดนะคะ เรากัดไปเนี่ยยังมีความหอมของความแบบความเป็นหอมกุ้งอะค่ะ กุ้งที่สด แล้วก็เนื้อเนี่ยมีความแบบยังเด้ง ตัวหอยแมงภู่ชิลี เขาก็มาแบบไซส์ไม่เล็กนะคะ หอยแมงภู่ชิลีก็ดีค่ะ หอยเชลล์ จำว่าหอยเชลล์ดูจากภายนอกมาเนี่ยหอยเชลล์ตัวเล็กนะ แต่ถ้าพูดถึงความสดก็สดค่ะ แต่ตัวอาจจะเล็กไปนิดนึง แล้วก็หอยหวาน หอยหวานก็ตัวไม่ใหญ่มาก แต่หนุบหนุบหนับ ดีค่ะ แมงกะพรุน แมงกะพรุนมีรสชาติเค็มนิดนึงนะ เวลากัดไป แต่ว่ามีความแบบกรุบสดดึงดังนะคะ แต่ว่าพอกัดไปมันมีน้ำแบบเค็มๆออกมานิดนึง แล้วก็เป็นส่วนของปลาหมึก ปลาหมึกก็สดค่ะ ก็พูดถึงโดยรวมของตัวที่เป็นกลุ่มของซีฟู้ดเนี่ย อาหารโดยรวมเนี่ยสดนะคะ แล้วก็ใหม่ก็คือมีคุณภาพ แต่ถ้าพูดถึงไซส์ก็มีขนาดแบบ ลดหลั่นกันไป ตัวหอยแมงภู่ชิลีเนี่ยจำว่าก็ไซส์แบบใหญ่เลย กุ้งก็ขนาดกลางๆย่อมๆนะคะ ก็จะมีตัวพวกหอยอะหอยเชลล์หอยหวานที่อาจจะแบบไซส์เล็กลงมานิดนึงค่ะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นค่ะ เป็นลูกชิ้นต่างๆ
ในชามนี้ก็จะมีตั้งแต่ลูกชิ้นทูโทนนะคะ เกี๊ยวหมูค่ะ มีเต้าหู้ปลาไส้ชีสค่ะ ซาลาเปาปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีตัวที่เป็นหมูห่อสาหร่ายตัวนี้ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะมีลูกชิ้นปลาม้วนไข่เค็มค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นคริสตัลไข่เค็มค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นคริสตัลไส้ไข่ปลานะคะ แล้วก็รวมไปถึงพวกปูอัดค่ะ นี้ก็เป็นเต้าหู้ซีฟู้ดสามเหลี่ยมค่ะ
อันนี้เป็นเกี๊ยวหมูนะคะ
ทางร้านแนะนำนะคะว่าให้ต้มในน้ำซุปไต้หวันค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้บอกเลยว่าเด็ดมากๆค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาม้วนไข่เค็ม จะมาเป็นแท่งๆแบบนี้ แล้วก็ข้างในเป็นไข่เค็ม สำหรับเมนูทานเล่นนะคะ อันนี้เป็นเมนูไก่กรอบไต้หวันนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักแล้วก็มีเกลือ ไก่มีความกรอบ ผิวด้านนอกกรอบ ตัวเนื้อมีความหนานุ่ม เราลองทานกับเครื่องเคียง เครื่องเคียงเขาเหมือนแบบเป็นผักดองอะค่ะ รสชาติออกหวานขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้รสเค็มเนี่ยเขามีส่วนที่เป็นแบบสามารถจิ้มเกลือตรงนี้ได้
อันนี้คือยำหยินหยางนะคะ ก็ทำมาจากเห็ดหูหนูขาวค่ะ แล้วก็เห็ดหูหนูดำเอามาขยำกับน้ำยำที่ เป็นหม่าล่านะคะ ก็จะมีความแซ่บเลยค่ะ
เป็นยำที่ในนี้เขาใส่มีเป็นแบบเป็นเครื่องที่มีถั่วมาด้วยนะคะ รสชาติแรกคือเผ็ด ถัดเข้ามาก็เจอถั่ว แล้วก็หอมหม่าล่านิดๆนะคะ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นไต้หวันนะคะ วุ้นเส้นเข้ามาแบบใสๆกิ้งๆเลยค่ะ แบบรสชาติของตัวนี้นะคะ มันก็มีเป็นหม่าล่า แล้วก็เวลาเรากัดเข้าไปเนี่ย เขามีโรยถั่วด้วย แล้วก็มีงาค่ะ ทั้งตัวที่เป็น ยำหยินหยาง แล้วก็ยำวุ้นเส้นไต้หวันเนี่ย มันเป็นสไตล์ไต้หวันก็คือเป็นรสของหม่าล่า แล้วก็มีถั่วโรยค่ะ ซึ่งวุ้นเส้นเขาน่าประทับใจมาก วุ้นเส้นเขาดึงๆดีค่ะ
สำหรับอันนี้เป็นข้าวผัดกระเทียมนะคะ ส่วนอันนี้เป็นข้าวผัดแซลมอนค่ะ สำหรับอันนี้คือเส้นซูคุคิรินะคะ เมนูนี้จอมแนะนำเลยคือเส้นเขาจะมีความเหนียวหนึบแน่นนะคะ แน่นกว่าตัววุ้นเส้นเลย พอเคี้ยวแล้วมันจะแบบหนุบๆเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ สำหรับอันนี้เป็นไข่ต้มใบชานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำค่ะ เขาเป็นไข่ต้มที่ถูกคิดค้นมาเพื่อการถนอมอาหาร โดยเอาไปต้มใน น้ำที่มีใบชาแล้วก็เครื่องเทศนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความหอม แล้วก็ถือเป็นการถนอมอาหารให้ยาวนานยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เดี๋ยวจำลองชิม ฟีลลิ่งก็เหมือนทานไข่พะโล้อะค่ะ มันก็มีความหนึบๆ มีรสแบบปลายๆทั้งรส เค็มนิดนึงนะคะ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายที่เป็นเมนูขนมหวานค่ะ เมนูขนมหวานของที่ร้านนะคะ จะมีตัวแรกอันนี้เป็นไอศครีมงาดำค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ จะเป็นตัวที่เรียกว่าไม้เป่าปิงชานมไต้หวันค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างนะคะ สามารถเลือกท็อปปิ้งจะเป็นไข่มุกนะคะ หรือ brown sugar jelly ได้ค่ะ ซึ่ง ทางร้านเนี่ยจำกัดให้ขนมหวานเนี่ย1คนต่อ1ที่ค่ะ
รสชาติก็คือให้นึกภาพว่าเรากินตัวบัวลอยงาดำเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของไอศครีมก็มีความเย็น แต่รสชาติก็คือบัวลอยงาดำเป๊ะๆ กินกับตัวที่เป็นแบบ ท็อปปิ้งก็ ตัว brown sugar jelly เพิ่มความหวานนะคะ ตัว ไข่มุกตัวนี้เพิ่มความหนุบหนับ ถัดมาตัวนี้ก็แบบตัวนี้เขา recommend นะคะ เป็นไม้เป่าปิงชานมไต้หวัน feeling ของมันแบบคล้ายๆบิงซูอะค่ะ ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นชานมไต้หวัน ตักไปนี่มีความแบบ ปุยนุ่ม สมแล้วที่แนะนำ ก็คือ เหมือนทานแบบบิงซูเนาะแต่เป็นรสชานมไต้หวันซึ่งตัว รสของตัวเนี้ยค่ะที่เป็นชานมไต้หวันของเขาเนี่ย มีความนวลละมุนไม่ได้โดดรสหวานแบบแหลมเลยละมุนดีมาก
แล้วก็อันนี้นะคะคือ FuFu My Fresh Mart ค่ะ ก็ถ้าใครอยากซื้อวัตถุดิบนะคะ ที่เป็นชาบูกลับไปทำที่บ้านนะคะ เขาก็มีวัตถุดิบทำชาบูครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ก็สามารถซื้อกลับไปทำกันที่บ้านได้นะคะ
ก็ถ้าให้สรุปโดยรวมของร้านฟู่ฟู่มายด์นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งร้านที่จำก็ประทับใจแล้วก็มาเล่าต่อให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าจริงร้านนี้เราเคยไปทานที่ร้านฟูฟูสาขาซอยอารีแล้วซึ่งร้านนั้นเนี่ยเขาจะมีหลายแพ็กเกจมากกว่านี้นะคะแล้วก็ร้านนั้นเนี่ยเราไปทานคือแบบโอ้ประทับใจในคุณภาพของแบบ หมูเนื้อแล้วก็อาหารทะเลเลยวันนี้พอเราทราบว่าเขามาเปิดสาขาแถวบ้านเราก็คืออยู่ที่ปั๊มเชล สาขาบางใหญ่ถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยเราก็รีบตามมาสำหรับสาขานี้นะคะ จะมีแพ็กเกจเดียวอยู่ที่ราคา368 บาทนะคะในราคา368 บาทเนี้ยสามารถทานได้ทั้งหมูเนื้อแล้วก็ซีฟู้ดเพราะฉะนั้นเนี่ยจอมคิดว่าในราคานี้เพื่อนๆได้ทั้ง3ตัวเลยหมูเนื้อและซีฟู้ดเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่จำว่าก็คุ้มอะค่ะแล้วก็ตัวคุณภาพของทั้ง3ตัวหมูเนื้อและซีฟู้ดเรียกว่าคุ้มค่าแล้วก็แบบดีทุกตัวค่ะแบบเหมาะสมกับราคามากนะคะก็ แนะนำค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนะนำอาหารแบบที่จอมประทับใจแล้วมาเล่าต่อแบบนี้เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ